มีคนจะกินทาโก้ เดี๋ยวลีก็มากวนนะลูก สวัสดีค่ะ มาเบิ่งสวนทางป่าได้วันนี้ มีคนกินทาโก้นะคะ พ่อกับลูกกินทาโก้กัน ปาคิดว่าปากินอย่างอื่นดีกว่าค่ะ เพราะว่าทาโก้นี่กินค่อนข้างจะแบบว่า เดือนละเทื่อสองเทื่อเนาะ มันกะบ่คืออาหารบ้านเฮาเนาะค่ะ เฮาก็พอหาแนวกินได้อยู่เนาะค่ะ แนวกินบ้านเฮานั่น แนวเฮาใหญ่มานำเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นไหทองคำปะค่ะ ไหปลาแดก แล้วก็ปามีเครื่องค่อนข้างครบค่ะ ในการที่จะเฮ็ดเมนูตำสมุนไพรเนาะค่ะ เป็นเมี่ยง บ้านเฮาก็สิเอิ้นเมี่ยงลำข่า หรือเมี่ยงหัวกิงไค เมี่ยงตะไคร้ หรือหยังประมาณนี้แหละค่ะ แต่เป็นเมี่ยงที่แบบว่ามีข่า มีตะไคร้ มีบักขามอ่อนเนาะค่ะ หลายๆ อย่างรวมกัน มี อันนี้เป็นส้มบักขามค่ะ พริก โอ้ ของทุกอย่างในนี่นะคะ ที่ยกเว้นน้ำตาลเนาะ ปลูกได้อยู่ในสวนได้ค่ะ ในสวนในบ้านเฮา ในพื้นที่ของเฮา แล้วก็เป็นพืชที่ปลูกได้ง่าย น้องหมาประมาณแล้ว เป็นสมุนไพรหรือว่าเป็นพืชประจำ พืชผักที่เฮาใส่นำบ้านนะคะ ที่มันเกิดขึ้นได้ง่ายนำพื้นที่เฮานะคะเนาะ แต่ว่าอย่างแรกเลยสำคัญก็คือต้องมีพื้นที่ปลูกนะคะเนาะ เป็นวัตถุดิบในครัวเรือนที่สำคัญมากเนาะค่ะ แต่ละอย่างที่ว่ามา พริกนี่ก็เกิดขึ้นได้ง่ายนะคะ หว่านไป กินอิหยังหว่านไป มันมักจะเกิดค่ะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวปาจะยกไปตำข้างนอกค่ะ เพราะว่าเวลาเราเปิดกระปุกนี้ ไหนี้นะ สาวนุ้ยบอกว่าไหงามนะคะเนาะ งามอยู่ค่ะ ไหปลาแดกปลา มันจะมีกลิ่นในครัวนะคะ มีน้ำตาล เป็นน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็น้ำตาลทรายแดงผสมกัน แล้วปาก็จะเอาน้ำปลา น้ำปลาเผื่อฉุกเฉินนะคะ แต่ว่าใส่ปลาร้าซื่อมันก็จะเค็มอยู่ค่ะ เดี๋ยวปาสิยกอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ ไปข้างนอกหลังบ้านค่ะ เพราะว่าหิมะเริ่มละลายแล้ว แล้วก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่แล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปตำลำข่า ตำเมี่ยงกันค่ะ ปากับไม้เซลฟี่นี่ ลงส้นกันประจำค่ะ อ่ะ ได้เอาขวดน้ำพิงมาค่ะ ลงมือตำ ปาใส่พริกแค่สี่หน่วยนะคะ ไม่อยากให้มันเผ็ดเยอะ แล้วก็สิใส่น้ำตาลลงไปนำ เพิ่มเติมมาคือมะนาว เพิ่มเติมบักนาวเนาะค่ะเนาะ ได้กลิ่นหอมของความเป็นเมี่ยง หวังว่าวิดีโอจะทำงาน โอ้ มันจะอร่อย หลายปีแล้วนะคะบ่ได้กิน มื้อนี้รู้สึกว่าถึงเวลาจะได้กินแล้ว เห็นผู้อยู่ทางสุรินทร์นะคะเนาะ กินตำ ตำลำข่า ตำตะไคร้ ปาบ่มีลำข่าไหมคะ แต่ว่าปามีข่าอ่อน อันนี้ทั้งข่าทั้งตะไคร้นะคะ มันจะแข็งๆ หน่อยจักหน่อย ตำมันก่อน ย่างผ่านนั่นโรงหนังเมื่อกี้นี่ค่ะ เสียงอย่างดังเลย ดูหนังกินทาโก้กันแล้วนะคะ กระเด็น ก็สิกินล่ะ กินแนวเฮามักเนาะค่ะนะ โชคดีปานใดละ ได้กินแนวเจ้าของมัก ได้กินแนวอาหารบ้านเจ้าของ <laughs> แต่ว่าแนวนี้ปานานๆ กินเทื่อนึงค่ะ เพราะว่าปาไม่ค่อยกินของรสจัดเท่าไหร่ ตำส้มตำหยังบ่ค่อยกินแล้วค่ะ แต่ว่านานๆ มันก็อยากกิน แนวมันเคยกิน นานๆ มันก็อยากกินทีนะคะเนาะ แต่ก่อนแถวบ้านมีบักไฮค่ะ หน่วยน้อยๆ หน่วยท่อนิ้วก้อยนะคะ บักไฮ ถ้าปาจำชื่อบ่ผิดเด้อ คอมเมนต์มาก็ได้เด้อค่ะ ต้นมันคล้ายๆ ปาคิดว่ามันคือต้นโพธิ์บ่ ถ้าปาจำบ่ผิด แต่ว่ามันประมาณ เขาเอิ้นอิหยังอะ สายพันธุ์เดียวกันวะคะกับต้นโพธิ์ ใส่มะขามลงไป บักนาวนี่ก็ใส่ทั้งเปลือกลงไปเลย ขมๆ เปรี้ยวๆ เค็มๆ จะปรุงแล้วนะทีนี้ ได้หยำกึดๆ แหน่จักหน่อยนะคะ นี่ปลาร้าปลา 2 ทุ่มแล้วนะคะเนี่ย เอาปลาแดกปลาเดี๋ยวเด้อ นี่ค่ะ ปลาหยังก่อ ปลาสร้อย ตอนหนึ่ง แล้วคลุกมะขามเข้ากันก่อน คลุกๆ ตำพืชสมุนไพรนะคะ ที่หาได้ตามบ้าน เป็นอาหารแบบพื้นถิ่น อาหารพื้นบ้าน อาหารประจำภาคก็ว่าได้นะคะ ลงตัว ใครชอบรสแบบจี๊ดจ๊าดเนี่ย สุดยอดเลยนะ ใส่น้ำปลาหน่อยจักหน่อยนะคะ ให้มันได้กลิ่นความหอมนิดนึง นี่ จะนอนไหมคืนนี้ จะได้นอนไหม เรียบร้อย มาค่ะบัดนี้ มาชิม สะออนของมันครบพอดีนะคะ บักขามที่เหลือว่าจะเฮ็ด หอม ปาจะเฮ็ดน้ำพริกมะขาม วิตามินซี ปาคิดพ้อบักถั่วแห่ค่ะ ถั่วแห่อยู่บ้านปา บ่รู้ปีนี้เกิดบ่ ปากินกับหยังอะเนี่ย สะระแหน่ บ่เคยกินกับสะระแหน่นะคะ แต่ว่ามันมีนะคะเนาะ มีผักประมาณนี้แหละ ดูทางเนี่ย มันจะเข้ากับใบมะยม แต่ปาก็กินผักที่ปาหาได้เนาะค่ะเนาะ ใบบักยมกับใบหยังน่ะ ถั่วแห่ บ่ได้กินโดนเข้าไปแล้วค่ะ หลายสิบปี เป็น 20 ปี บ่ได้กินตำเมี่ยงแบบเนี้ย พูดถึงที่นี่ก็ของครบ เกือบจะครบอยู่นะ แต่ใบมะยมยังไม่เคยเห็นนะ ใบมะม่วงเห็นอยู่ ใบชะพลูก็จะเข้า กล้วยตานีก็จะเข้าเนาะค่ะ กับอีกอย่างหนึ่ง มะเขือเหลืองตำใส่ได้ แต่ว่าปาบ่เห็นค่ะ อยู่บ้านปาบ่มี บ่ได้ค้นหาในช่องแข็งดีปานใด สดชื่นค่ะ ถ้าใครชอบอยากกินสมุนไพร ตำสูตรนี้เลยนะคะ ไม่ใส่ปลาร้าก็ได้ ใส่กะปิแทนก็ได้ โอ้ย จักตอนใดตอนปลาแดก ตอนใดตอนมะขามเด้อบัดนี้ มีแต่ตอนใหญ่ๆ มันบ่แยกออกจากกันไหมคะ ตักได้ตอนไหน ตักได้อันไหนก็กินอันนั้นนะคะเนาะ ฝน น้ำหยด ถ้ามีบักกล้วยใส่เนี่ย ครบสูตรบ้านสวน ผักอันนี้อยู่นำฮั้วนำสวนค่ะ บ้านเฮานะคะเนาะ พืชเศรษฐกิจทั้งนั้นเลย 1 องศาค่ะตอนเนี้ย บวก 1 นะ ไม่ติดลบ แต่อีกวันสองวันก็จะติดลบแล้ว เริ่มหนาวแล้วค่ะ ตอนปลาแดกอยู่นี่เอง แป๊บหนึ่งนะคะ น้องหมาส่องเบิ่งปลาค่ะ เมนูนี้ได้กินแบบ ของเปรี้ยวหลายอย่างมากเลย เปลือกบักนาว เมนูขับลมในท้อง ชิ้นมะขามเปียก ลุยนะคะ รอบอาทิตย์นี้กินปลาร้า <coughs> ดิบสองครั้งแล้ว จี๊ดมากเลยนะคะ จี๊ดมาก เผ็ดเปรี้ยวไปหมด พอแล้วค่ะบัดนี้ มาส่วนหมู่กินเท่านี้นะคะเนาะ อยากได้ข้าวเหนียวเลย ถั่วแระบ่เคยมีขายนะคะอยู่เนี่ย ใบเม็กมีอยู่ ใบเม็กหรือใบส้มโมงอะนะคะ กินผักให้หมด เดี๋ยวมื้อหน้ามาเฮ็ดน้ำพริกบักขามกินกับข้าวสวยแซ่บๆ นะคะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่นั่งกินข้าวเป็นหมู่ ที่นั่งกินอาหารเป็นหมู่กันนะคะเนาะ หลงติดคำว่าข้าว ผ่านวงทาโก้ค่ะ ก็เลยขอข้าวโพดใส่ชีสมากินแก้เผ็ด